นอนสิลูกเขาจะนอนกันเนี่ย
ยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
จะเปิดไฟสว่างไหมล่ะลูกฮะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
แปดสิ
เอ๊ะ
ไม่หลับแล้ว ไป
ลุงป้อม
ปิดแล้ว
ลุงป้อมน้ำลายย้อย อ่ะลุงป้อม ลุงป้อมน้ำลายย้อยอ้ายลุงป้อมลุงป้อมอ้ายไอ้ไอ้เนี่ย เนี่ย อืมขาแล้วลูกนะแขนนะคะอืม
ไม่นอนเหรอคะ6 โมงเช้าหนูตื่นแล้วเหรอคะ
อ่าตื่นแล้วเหรอลูกอืมตื่นแล้วเหรอคะ นายอารมณ์ดีเหรอ
ไงเลยคะเออ
อืมอืม อืมเด็กอ้วน อ๋อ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  เออ เออน้องอารมณ์ดีเหรอคะ อ้ายยายกันยัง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 
อะไรอะลูกโอ้ยดีดดีด
อืมอืมอืม
ดีด
อืมยังไงคะ ยังไงคะ